ค่ำแล้วกลับบ้านได้ สนุกสนานค่ะทำสวน ปรับพื้นดินอย่างสวยงาม งามมากๆเลยค่ะ พื้นเรียบหมดแล้ว หมดไปหลายสตังค์แล้ว ตรงนี้เอาซะเรียบเลยเห็นไหมคะ โอ้โหสุดยอดเลย มันยอดมากๆเลย อันนี้เป็นไถ แปรไว้นะคะไถดินตาก ตรงนี้ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นก็คือป่ากระเจี๊ยบ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นป่ามันหมดเลยเอามันเทศออกหมดแล้วฮะ ก็นี่แหละไถแปรตากดินไว้เลยพอฝนมาก็ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำก็ไถอีกรอบ ปั่นดินยกร่องปลูกนู่นปลูกนี่ไม่ยกร่องก็ปลูกข้าวโพดได้เลยค่ะทีนี้ น่าจะเป็นข้าวโพดละค่ะต่อไป เริ่มจริงจังกับข้าวโพดแล้วค่ะเพราะว่ามันเทศที่เป็นปลูกมา คือมันนาน 4-5 ปีแล้วทีนี้ดินมันก็จะมี ตัวพวกแมงด้วงเจาะอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนพืชหมุนเวียนไปนี่พี่เป็นหมุนเวียนจนจะเต็มพื้นที่หมดแล้ว 4-5 ปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ยอดพันธุ์อะไรก็ยังคงบำรุงรักษาเพื่อที่จะขายพันธุ์นะคะ ไม่ต้องนี้เลยถ้าใครสนใจพันธุ์ยังไงก็สั่งพี่เพนได้ ดูดินร่วนซุยดีมากเลยค่ะ เป็นเวลาตั้งแต่พี่เพนเริ่มทำเกษตรมา น่าจะราว5 ปีแล้วค่ะดินแปลงนี้ไม่เคยโดนยาฆ่าหญ้าเลย ค่ะ สุดๆเลยค่ะถนอมดินอย่างสุดๆเลย ก็จะประมาณนี้ช่วงค่ำๆเนาะ ตรงนี้มันจะต่ำกว่าพวกเลยค่ะตรงนี้พี่เพนน่าจะทำนาอีกปีนี้น่าจะทำนา ทำนาดูดินสิคะ ไถศพกลบไถศพไถกลบซังข้าวโพด เนี่ยฮะแล้วตรงนี้ก็อีกตรงนี้จะเปิดร่องไว้ให้น้ำไหลลงสระนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ สระมันที่ต่ำกว่าเนาะตรงนี้แต่ก่อนสูงนะเวียนปรับจนเสมอหมดแล้วเห็นไหม โอเคมากเลย ได้น้องนงสุดยอดเลย ทีมงานสุดยอดสุดยอด อยากมาหนีมาอยู่สวนก็เหมือนอยู่หมู่บ้านแหละค่ะได้ยินเสียงมอไซค์ไหม ก็เดี๋ยวก็ดูแลไผ่ให้ดี ไผ่ออกเต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ พี่เพนจะเน้นทำข้าวโพดนะคะปีนี้ เต็มที่เลยเน้นทำข้าวโพดเลย เพราะว่าลูกค้าข้าวโพดถามหาเยอะมากเลย ก็จะพยายามเน้นข้าวโพดเลยทีนี้ อันนี้ก็17กว่าๆแล้วค่ะ อากาศยังดีอยู่เลยที่สวน ก็คลิปนี้ก็ สวัสดีมากเอ้ยสวัสดีมาก <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> เบลอแล้วพี่เพ็ญโอเคค่ะ